ในชีวิตของมนุษย์ทุกคน ล้วนต้องผ่านเส้นทางที่เรียกว่าความโดดเดี่ยว เส้นทางนี้บางคนเดินผ่านมาอย่างเจ็บปวด บางคนเดินผ่านได้อย่างง่ายดาย บางคนพยายามวิ่งหนี แต่ยิ่งหนีกลับยิ่งพบว่าความโดดเดี่ยวนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในหัวใจของเราเอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องลมหายใจแห่งธรรม หากคุณรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนไม่มีเพื่อนคู่คิด ขาดไร้ญาติมิตร อย่าคิดว่านั่นเป็นกรรมหรือข้อบกพร่องของท่าน หากแต่เป็นสัญญาณอันล้ำค่าที่จักรวาลกำลังส่งกลับมาถึงท่าน เป็นการบอกให้รู้ว่า จิตวิญญาณของท่านกำลังเติบโตและแสวงหาสิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่าความสุขผิวเผินในโลกวัตถุ ห้าสัญญาณคุณ โดดเดี่ยวแต่กลับมีบุญใหญ่ที่โลกไม่รู้ บางคนตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำไมคนอื่นดูมีเพื่อน มีคนรัก มีคนอยู่ข้างๆ แต่ฉันกลับต้องเงียบเหงา คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิด เป็นเรื่องธรรมดาของหัวใจมนุษย์ แต่มุมหนึ่งของธรรมะบอกเราว่า ผู้ที่ได้อยู่กับความโดดเดี่ยวนั้น คือผู้ที่กำลังเดินเข้าใกล้ปัญญาและบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ไม่ได้กลัวความลำบากเท่ากับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองในที่นี้หมายถึง อยู่กับความจริงทั้งหมดที่อยู่ในใจเรา ไม่สามารถหลบหนี ไม่สามารถโกหก ไม่สามารถวิ่งหนีเสียงภายในใจได้ จึงมีเพียงคนที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสนี้ ทำไมความโดดเดี่ยวจึงถือเป็นบุญ คนเรามักจะคิดว่าการที่มีคนล้อมรอบกายเท่ากับมีคุณค่า การมีคนสนใจเท่ากับมีความสำคัญ การมีรักคู่ครองเท่ากับมีความสมบูรณ์ แต่ในความจริงของสัจธรรม ความสัมพันธ์หลายอย่างเกิดจากความกลัว กลัวเหงา กลัวถูกทิ้ง กลัวไม่มีใครยอมรับ บางครั้งการที่เรามีคนอยู่รอบตัว ไม่ใช่เพราะเรามีคุณค่า แต่เพราะเรามีประโยชน์กับเขาต่างหาก ดังนั้นเมื่อถึงช่วงหนึ่งของชีวิตที่คนจากเราไป สิ่งที่เคยยึดติดหายไป วงสนทนาที่เคยคึกคักกลายเป็นเงียบสงัด หัวใจอาจรู้สึกหนาวเหน็บ สับสน อ้างว้าง แต่แท้จริงแล้ว ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่บุญกำลังทำงาน เพราะบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การที่มีใครอยู่ข้างๆเรา แต่คือการที่เรารู้จักตนเอง และยืนได้ด้วยลมหายใจของตัวเอง ความโดดเดี่ยวเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ ความโดดเดี่ยวจะสอนสิ่งที่คนอื่นไม่มีวันสอนเราได้ มันจะทำให้เราเห็นว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ความสงบไม่เคยอยู่ในภายนอก ความรักที่แท้จริงไม่เคยเริ่มจากการขอ แต่เริ่มจากการให้ตัวเองก่อน เมื่อความโดดเดี่ยวเข้ามา แท้จริงแล้วไม่ใช่การพรากใครไป แต่เป็นการพาเรากลับมาหาตัวเอง มันจะค่อยๆถอดความหลอกลวงออกจากหัวใจ ความคาดหวัง ความหวง ความยึดติด ความมีตัวตน ความต้องการการยอมรับทั้งหมดจะปรากฏชัดเหมือนเงาในกระจก และเราจะได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ทำให้เหนื่อยมาตลอด ไม่ใช่โลกนี้ แต่เป็นใจของเราเอง ผู้ที่เข้าใจความโดดเดี่ยวได้ คือผู้ที่พร้อมเติบโต คนที่มีบุญมากจะได้เงียบ เพื่อให้จิตได้ฟังตัวเอง เพื่อให้หัวใจได้ตั้งคำถาม เพื่อความจริงได้ค่อยๆเปิดเผย ในขณะที่คนจำนวนมากยังต้องค้นหาความสุขจากภายนอก เรากลับถูกผลักให้ค้นหาจากภายใน นั่นคือบุญที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะวันหนึ่ง เมื่อเรารู้จักความสงบที่ไม่ขอร้องต่อใคร ไม่เรียกร้อง ไม่คาดหวัง เราจะเห็นว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้ทำให้เรารู้สึกขาด แต่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม เต็มด้วยความเข้าใจ เต็มด้วยปัญญา เต็มด้วยความพอ เต็มด้วยความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ระหว่างความโดดเดี่ยวที่เป็นบุญ กับความโดดเดี่ยวที่เป็นทุกข์ ความโดดเดี่ยวที่เป็นทุกข์คือรู้สึกขาด ความโดดเดี่ยวที่เป็นบุญคือรู้สึกพอ ความโดดเดี่ยวที่เป็นทุกข์เกิดจากไม่ยอมรับความจริง ยังวิ่งไล่ตาม ยังอยากให้โลกเติมเต็มจิตใจ แต่ความโดดเดี่ยวที่เป็นบุญเกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับว่า โลกภายนอกไม่มีทางเติมเต็มเราได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการเติมเต็มเริ่มจากความสงบภายในใจ เห็นความจริงของใจ เริ่มจากการหยุดวิ่งตามหาความสุขผิวเผินในโลกวัตถุ ยิ่งสูง ยิ่งเงียบ ยิ่งลึก ยิ่งเดียวดาย แต่ยิ่งเดียวดาย ยิ่งมีแสงสว่างภายใน ต้นไม้ใหญ่บนภูเขาสูง ไม่มีต้นไม้รอบๆมากนัก แต่รากนั้นยังลึกแข็งแรง และใกล้ท้องฟ้าที่สุด สายน้ำที่ลึกย่อมไม่ส่งเสียงไหลดัง เพราะมันนิ่งสงบ หนาแน่น เต็มด้วยความมั่นคงในตัวเอง มนุษย์ที่มีปัญญาจะไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องให้ใครยอมรับ เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองแล้ว นั่นคือผลของบุญแห่งความโดดเดี่ยว สุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างเดินทางคนเดียวเสมอ เรามาในโลกนี้คนเดียว และเราจะจากโลกนี้ไปคนเดียว ระหว่างทาง ความรัก เพื่อน ความสัมพันธ์ เป็นเพียงบทสนทนาชั่วคราว มีเพื่อให้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อยึดถือ ความโดดเดี่ยวไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อเตือนเราว่า แก่นแท้ของชีวิตนั้นอยู่ภายในใจ มิได้อยู่ภายนอก ดังนั้น หากคุณกำลังโดดเดี่ยวในวันนี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนเติมช่องว่าง อย่าเพิ่งหาใครมาแทนที่ อย่าเพิ่งคิดว่าคุณด้อยกว่าใคร เพราะคุณอาจกำลังยืนอยู่บนบทเรียนที่คนทั้งโลกอาจไม่ได้รับ คุณกำลังได้รับบุญใหญ่ บุญแห่งการกลับมารู้จักตนเอง และเมื่อวันหนึ่ง คุณเติมเต็มด้วยตัวเองแล้ว ความรักที่คุณมอบให้ผู้อื่น หรือสิ่งอื่นบนโลกนี้ จะไม่ใช่เป็นความรักที่ร้องขอ แต่เป็นความรักที่ให้อย่างไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน นั่นแหละคือความรักของผู้มีบุญ และความโดดเดี่ยวที่งดงามที่สุด จงยอมรับความโดดเดี่ยว และกอดมันไว้อย่างอ่อนโยน เพราะมันไม่ใช่ความรู้สึกของการขาด แต่มันคือการเริ่มต้นของแสงธรรมภายในใจ พลังของบุญ ลมหายใจแห่งธรรม
ห้าสัญญาณคุณโดดเดี่ยว แต่กลับมีบุญใหญ่ที่โลกไม่รู้ พระพุทธเจ้าชี้ชัด หลายคนเข้าใจผิดว่า คิดว่าความโดดเดี่ยวคือไม่มีค่า แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่เริ่มห่างจากความวุ่นวายของโลก คือผู้ที่เริ่มเดินสู่ปัญญา ความโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นโทษ แต่เป็นสภาวธรรมที่ช่วยให้ใจสะอาดและสูงขึ้น และนี่คือห้าสัญญาณ ที่บอกว่าคุณไม่ได้ขาดใคร แต่คุณกำลังเข้าใกล้บุญใหญ่ ที่คนส่วนมากไม่มีโอกาสสัมผัส หนึ่ง คุณเริ่มเงียบลง ไม่ได้หมดใจ แต่เห็นความจริง เมื่อก่อนคุณอาจเคยพูดเยอะ อธิบายเยอะ อยากให้คนเข้าใจ แต่วันนี้คุณเริ่มนิ่ง คุณรู้แล้วว่า ไม่ต้องอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจ เพราะโลกมีความคิดของเขาเท่านั้น คุณจะไม่เหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวตนอีกต่อไป ความเงียบของคุณ ไม่ใช่ความแพ้ แต่คือปัญญาที่กำลังเติบโต สอง คุณเริ่มเลือกคบคน และบางครั้งเลือกอยู่คนเดียว คุณเริ่มรู้ว่า ไม่ใช่ทุกวงที่คุณต้องเข้าไปนั่ง ไม่ใช่ทุกคนที่คุณต้องสนิท ต้องรู้จักเขา คุณเลือกความสบายใจ มากกว่าเสียงดังรอบตัว คุณเลือกความนิ่งมากกว่าเสียงพูดคุยที่ไม่มีสาระ นี่คือสัญญาณว่า ใจคุณเริ่มนิ่ง และไม่ต้องการพลังจากภายนอก เพราะคุณกำลังสร้างพลังภายในใจของคุณเอง สาม คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่โทษใคร คนบางคนออกจากชีวิตคุณ คุณไม่โกรธ คุณไม่ตาม คุณไม่ร้องขอให้เขากลับมา เพราะคุณเห็นแล้วว่าทุกความสัมพันธ์มีวาระ หมดวาระก็วางลง ไม่ใช่เพราะใจแข็ง แต่เพราะใจของคุณนั้นเข้าใจความจริง ผู้ที่ทำได้เช่นนี้ ถือว่ามีบุญทางปัญญาอย่างลึกซึ้ง สี่ คุณหันกลับมาเข้าใจตัวเอง มากกว่าเรียกร้องให้ใครเข้าใจ เมื่อก่อนคุณอาจอยากให้ใครเข้าใจ อยากมีคนรับฟัง อยากมีคนอยู่ข้างๆ แต่วันนี้คุณเริ่มเห็นว่า เพียงเราเข้าใจตัวเอง ใจก็หายเหนื่อยไปมากแล้ว นี่แหละคือความแตกต่าง ระหว่างคนที่ต้องการความรัก กับคนที่กลายเป็นความรักได้เอง ห้า คุณเริ่มรู้คุณค่าของความสงบ และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณไม่ต้องการความตื่นเต้นเพื่อเติมเต็มหัวใจ ไม่ต้องการคำติชม ไม่ต้องการคำยืนยัน แค่ได้นั่งเงียบๆ ได้หายใจ ได้อยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าเพียงพอแล้ว เมื่อคุณเริ่มหาความสุขได้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่นี้ชีวิตคุณก็สุขมากเพียงพอแล้ว ความสุขที่เกิดจากความสงบเป็นความสุขที่ไม่พึ่งพาโลก และนี่คือบุญที่สูงที่สุด สรุปแล้วนั้น ความโดดเดี่ยวของคุณในวันนี้ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นของขวัญ ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการได้รับ ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ให้จิตใจเติบโต เพราะคนที่อยู่กับตัวเองเป็น คือคนที่ไม่ต้องกลัวการสูญเสียใครอีกต่อไป และเมื่อถึงวันที่คุณพื้นที่หัวใจของคุณเต็มแล้ว คนที่เข้ามาหาคุณจะเป็นคนที่ใจบริสุทธิ์เหมือนกัน
ยิ่งโดดเดี่ยว ยิ่งใจเข้มแข็ง ยิ่งไม่ต้องการใครเติมเต็ม ยิ่งแสดงว่าบุญของคุณเริ่มสุกงอม ในช่วงชีวิตหนึ่งของมนุษย์เรา ต่างเคยคิดว่าความสุข คือการได้มีคนอยู่เคียงข้าง มีมิตร มีเพื่อน มีคนรัก มีใครสักคนที่รับฟัง เข้าใจ และอยู่ข้างเราด้วยเสมอ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เราจะเริ่มพบความจริงข้อหนึ่งว่า ความสุขที่ลึกซึ้งที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีใครอยู่ด้วย แต่เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ และนั่นคือช่วงเวลาที่ความโดดเดี่ยวนั้น ไม่ใช่บาดแผล แต่กลายเป็นบทเรียน กลายเป็นแสงสว่าง กลายเป็นบุญกุศล ที่โลกไม่เข้าใจ โลกชอบเสียงดัง แต่ปัญญาเติบโตในความเงียบ คนส่วนใหญ่ชอบความครึกครื้น ชอบความสนุกสนาน ชอบเสียงหัวเราะ เพราะเสียงเหล่านั้นทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องเผชิญหน้าความจริงในใจตัวเอง แต่คนที่เริ่มมีบุญทางจิต จะเริ่มรู้สึกว่า เสียงเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งกลบ เป็นเพียงเสียงที่ซ่อนความว่างเปล่าลึกๆไว้ข้างใน เมื่อใจเริ่มตื่นขึ้น เราจะไม่ต้องการเสียงจากภายนอกมาหล่อเลี้ยงอีกต่อไป ใจจะเริ่มเรียกร้องความสงบ เรียกร้องความเงียบ เรียกร้องให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง เพราะภายในความเงียบคือที่อยู่ของความจริง และที่อยู่ของปัญญา ความโดดเดี่ยวทำให้เราเห็นโลกชัดขึ้น เมื่อเราไม่มีคนให้คุย ไม่มีคนให้พึ่งพิง ไม่มีใครมาอยู่ใกล้เพราะผลประโยชน์ จิตจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่เคยเรียกว่าความผูกพันหลายครั้ง ก็เป็นแค่ความยึดติด สิ่งที่เคยเรียกว่าความรักหลายครั้ง ก็เป็นเพียงความกลัวการสูญเสีย และสิ่งที่เคยคิดว่าฉันจำเป็นต้องมี กลับกลายเป็นว่า พอไม่มี แต่เราก็ยังอยู่ได้ เมื่อใจเห็นตรงนี้ ใจจะเบา ใจจะโล่ง ใจจะสงบ เพราะมันรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง ความโดดเดี่ยวคือเวลาที่บุญเริ่มค่อยๆพาเราเติบโต ลองสังเกตดูให้ดี ทุกครั้งที่เราถูกทำให้ต้องอยู่คนเดียว หัวใจจะเริ่มได้บทเรียนใหม่เสมอ ตอนที่ถูกทิ้ง ตอนที่ถูกลืม ตอนที่ไม่มีใครเข้าใจ ตอนที่ทุกคนหายไปจากชีวิต คนทั่วไปมองว่านั่นคือช่วงชีวิตที่พ่ายแพ้ แต่ในมุมสัจธรรม นั่นคือช่วงชีวิตที่จิตใจเริ่มถูกล้าง ล้างความยึดติด ล้างความต้องการ ล้างความคาดหวัง ล้างความอยากให้ใครมาทดแทน ยิ่งใจถูกล้าง ยิ่งใจใสขึ้น ยิ่งใสก็ยิ่งสงบ ยิ่งสงบก็ยิ่งมีปัญญา และปัญญานั่นเองคือบุญใหญ่ ยิ่งเราไม่ต้องการใคร ยิ่งเราเข้มแข็ง บุญแท้ไม่ได้แสดงออกด้วยการมีคนรักมาก ไม่ได้แสดงออกด้วยการมีเพื่อนเยอะ หรือมีคนชื่นชมล้อมรอบมากมาย บุญแท้แสดงออกผ่านความสามารถในการยืนด้วยตัวเองได้อย่างสงบ หากเรายังต้องการคำชม ยังต้องการการยืนยัน ยังต้องการให้ใครมาเติมเต็ม แสดงว่าใจยังอ่อน ยังไม่เต็ม ยังไม่เข้าใจความพอ แต่เมื่อใจเริ่มรู้สึกว่า เพียงลมหายใจนี้ก็เพียงพอแล้ว นั่นคือสัญญาณของบุญขั้นสูง ผู้ที่มีบุญจิตสูง จะถูกคัดออกจากความวุ่นวายโดยธรรมชาติ พอถึงช่วงหนึ่งของชีวิต เราอาจเริ่มรู้สึกว่า บางวงสนทนาเราไม่อยากเข้าไปนั่งแล้ว บางคนเราไม่อยากผูกพันลึกอีกต่อไป บางความสัมพันธ์เราไม่ต้องการรั้งไว้ บางความสุขที่เราเคยไล่ตาม เรารู้สึกเฉยเมย ไม่ใช่เพราะเราดีขึ้นกว่าใคร ไม่ใช่เพราะเราหยิ่ง แต่เป็นเพราะใจเราเริ่มโตเกินที่จะต้องยึดสิ่งเหล่านั้นเพื่อหล่อเลี้ยงแล้ว ดอกบัวไม่จำเป็นต้องอวดตน มันเพียงแต่เบ่งบานตามเหตุ และความงามของมันก็เป็นที่ประจักษ์ในตัวเอง จิตที่เติบโตก็เป็นเช่นนั้น อย่ารีบเติมช่องว่างของความโดดเดี่ยว ปล่อยให้มันสอนเราก่อน หลายคนพอรู้สึกโดดเดี่ยว ก็เร่งรีบหาใครมาแทน รีบสร้างความสัมพันธ์ รีบหาคนคุย เพราะใจกลัวความว่าง แต่ใจที่ยิ่งใหญ่ไม่วิ่งหนีความว่าง มันเฝ้ามองความว่าง และปล่อยให้ใจค่อยๆเติบโตจากข้างใน ใจว่างไม่ได้ทำให้เราเหงา มันทำให้เรามีพื้นที่สำหรับปัญญา สุดท้ายแล้ว ความโดดเดี่ยวจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ มันจะไม่ทำร้าย ไม่หักหลัง ไม่จากไป ไม่เรียกร้อง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องปรับตัวเพื่อมัน มันแค่พาเรากลับมารู้จักหัวใจตัวเองอีกครั้ง และหัวใจที่รู้จักตัวเองแล้ว จะไม่กลัวอะไรอีก ไม่กลัวการถูกทิ้ง ไม่กลัวการสูญเสีย ไม่กลัวการไม่มีใคร เพราะมันรู้ว่ามันมีตัวเองเป็นที่พึ่งแล้ว ถ้าคุณกำลังโดดเดี่ยวอยู่ในตอนนี้ จงรู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอ แต่นี่คือช่วงเวลาที่บุญของคุณกำลังผลิบานเงียบๆ ขอให้คุณกอดความเงียบเอาไว้อย่างอ่อนโยน และให้เวลากับหัวใจ เพราะไม่ใช่ทุกคนบนโลกจะได้รับโอกาสนี้ โอกาสที่จะได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง